และบนเวทีพี่โอปออยู่กับพี่จองค่ะ
ของเลย
และตอนนี้อีกสักครู่นะคะ เราจะตามพี่คัลแลนกลับมาบนเวที
นู่นอ่ะ ไปแล้ว
เดี๋ยวนี้เขาไม่เซ็นให้แล้วอ่ะ
สักพักพักสักพักฟาดเขาตกใจ
กลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว จะไม่ได้ของเลย กาดบังไม่ให้ของเลย เรียกกาดกลับได้แล้วค่ะพี่ กาดเยอะเกินแล้ว เอาไหนบอกไม่เซ็นไง เออ อะไรวะ
แม่ทำให้หนูแล้วนะ
ได้ปะได้จะได้จับ
ด้านหลังก็คือกลุ่มเด็กน้อยที่รอความหวังอยู่ด้านหลัง ขอบคุณพี่จองนะคะ
พี่จองขึ้นเวทีไปแล้ว
ข้างหลังเขาดีใจมาก และตอนนี้คัลแลนกลับมาที่เวทีแล้วค่ะ.